สวัสดีครับพบกับผมกองกองสมุนลำเพลินโชว์ Official ครับผม วันนี้ก็เดินทางกำลังเดินทางไป บ้านแพงสารคามครับพี่น้อง อันนี้มาจอดกินข้าวกินน้ำก่อน ได้อะไรกินเนี่ย
หาเนื้อทอดแบบนี้
พ่อครับ เรามาหาจอดซื้อจอดหยังกินครับพี่น้อง ฮอดปานนี้ตอนนี้ฮอดโนนดินแดงครับ ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว นะครับหลงอยู่บ้านเจ้าของ มีสินบ่ครับ
ฮะ
มีสิน
เนื้อหมดเลยบ่ได้ตากฝนตกนี่ก็นั่ง
เนื้อเบิดบ่
ทั้งหมูทั้งเนื้อแห้งเลย
โอ้ เนาะเสียดายครับ
ไปได้บัดนี้
นี่ได้กินอะไรเนี่ย
ไม่มีดิ
มานี่เบิดนี่
ฮะ
มาจอดรถกินข้าวอยู่โน่นดินแดงครับ
เอาไอ้เนื้อย่างไงนะ
พี่น้อง
ข้าวเหนียว ยำแม่งกินน้ำทางเป็นมันเสื้อทุกวัน
นาลีข้ามไปเอาเนื้อแดดให้หน่อยร้านก็เอื้อเอามา100
ครับ นี่ร้านเขาเจ้าเพิ่นบ่ได้ เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดนะ อันนี้ซื้อร้านหยังนี่
เดี๋ยวไปที่เพิ่มแบบไหม
ร้านตำนัวผัวหลงจ้า
ฮะ
ตำนัวผัวหลงค่ะ
ตำนัวผัวหลงบ่เบ้ยยังว่าผัวบ่ไปไสเนาะ
ลงไปทางอื่น
<laughs> ตลกขบขันไปนะครับพี่น้อง เฮ้ยกับข้าวเพิ่นน่ะมีฮอดก๋วยเตี๋ยวตำบักหุ่ง ฮอดแจ่วแล้วบัดทีนี้ เอ้ย นี่ก็เริ่มหนาวแล้วเด้พี่น้อง เริ่มสิหนาวแล้ว ทางบ้านเรา ไม่ติดโฆษณาแล้วเนาะ
แต่บางโต๊ะก็ยังไม่ตัว ไม่ยังโต๊ะก็เลยเนี่ย
เขาเจ้าหัวก็เปิดร้าน โอ้บ่ทันได้หัวเปิดร้านเดะนี่เขาเจ้าเปิด แล้ว พาข้าวก็ยังบ่ทันไอ้นี่นะครับ อากาศดีคือหยังนี่ครับพี่น้อง โอ้ย นั่งกินข้าวอยู่โนนดินแดงครับ พู้นอยู่พู้นก็มีร้านกับข้าวโนนดินแดงนี่ร้าน กับข้าวหลายเดะครับ ร้านกับข้าวกับหยังหลายหลายครับ พู้นน่ะชื่อร้านเพิ่น บุรีรัมย์ ลาบก้อย บาย ตำ ผัวหลงว่าซั้น <laughs> ครับ น่าสนใจดีครับพี่น้อง น่าสนใจดีครับ จอดกินข้าวครับ แม่ผมก็นั่งอยู่ทางในรถพู้นล่ะ <laughs> กับเช้าอาทิตย์ที่สดใส กลางคืนผมก็บ่ได้นอนเดะ พอมาฮอดตี 4ปุ๊บบัดทีนี้แม่ก็มาปลุกยังบ่ทันได้นอนยังบ่ทันได้หลับตาลืมแล้วลืมตาอีกแล้ว <laughs> บ่ได้แวะเวียนมาทางพี้ก็มากินได้เด้อมาจอดกินได้เด้อครับพี่น้อง ไกลปั๊มน้ำมันมาครับ ประมาณ50 เมตรครับ ก็น่าสิฮอด ร้านนี้แล้ว มีฮอดหม้องจอดรถครับ ถ่ายรูป นี่นะครับเนาะก็จะเฮาก็อยู่ แม่นอำเภอบ่เนาะ โนนดินแดงโนนดินแดงอำเภอโนนดินแดง ครับ พระอาทิตย์แจ่มใส พี่น้องเอ้ย ลมก็พัดวีวี มานะครับ หาซื้อเนื้อครับพี่น้อง ปกติก็เวลาสิไปอีสานจั่งซี้นะครับไป สารคามผมก็ต้องแวะมาจอด กินข้าวอยู่พี้ นะครับ กินข้าวอยู่ร้านนี้ล่ะ ตำนัวผัวหลงนี่ล่ะ <laughs> เข้ามาผมก็บ่ได้มา2 เดือนแล้ว2 เดือนที่ผ่านมานี่คือ ซ้อมเต้นกับ ซ้อมรำ อยู่บ้านแพงครับอยู่2 มื้อแล้วเอ๊ยอยู่2 เดือนแล้ว <laughs> 2 มื้อว่าซั้น <laughs> นี่ครับบรรยากาศครับได้บรรยากาศดีเดะ โดนเทื่อสิมากิน นะครับ ถ้าผู้ใดขี่กายไปกายมาครับขาจรครับแวะเวียนมากินได้ครับ มาจอดกินได้ เขาเจ้า เอาเนื้อมาแล้วครับ
ได้เนื้อสองไม้หมูสามไม้ได้ไหมครับผม
เนื้อ 2 ไม้หมูสามหมูมีหมูด้วยเหรอมีหมูนำบ่
อืม มันมดน่ะ
ได้ครับผม อุ่นๆให้ผมนำเด้อ
ยังไม่รีบใช่ไหม
ไม่รีบไม่รีบ
ได้เนื้อสองไไม้หมูสามไม้น้องเขาเอาอยู่แต่ให้ถุงให้หน่อย
อันเผื่อแม่จะกินหมู พี่น้องอย่าสงสัยเด้ออย่าแปลกใจเด้อครับว่า ทำไมผมถึง เว้าไทยกับพ่อกับแม่นะครับ พอดีผมก็เว้าไทยกับพ่อกับแม่มาตั้งแต่ใดได้แล้วเกิดมาผมก็เว้าแต่ว่าเวลาเว้ากับย่ากับแม่ใหญ่กับพ่อใหญ่จั่งซี้ กับลุงจั่งซี้ผมสิเว้าลาวใส่เดะ ผมสิเว้าลาวใส่นำเลา เว้าลาวใส่นำเลา เพราะว่าแบบอยู่กับหมู่กับพวกจั่งซี้ก็เว้าลาวใส่ เว้าลาวใส่กัน ครับ อันนี้ก็ท่าเขาเจ้าอุ่น ถ้าเขาเจ้าอุ่นเนื้อกับหมูให้ อุ่นซี้นไป อุ่นซี้น นะครับ บ่ได้ไปไสมาไสดอก <laughs> ย่างวนอยู่ทางพี้นะครับ ครับ จอดซื้อแล้วก็ ยายตังก็สิเดินทางต่อแล้วบัดทีนี้ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคลิปแบบถ่ายบรรยากาศนะครับพี่น้อง ถ้าว่าติดใจหรือสนใจ ครับสอบถามมาได้คอมเมนต์มาได้ นะครับหรือเอาเล่นเอาหัวครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้นำเด้อครับ ช่องลำก้องสมุทรลำเพลินโชว์ Official นะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่พี่น้องแฟนคลับพ่อแม่พี่น้องแม่แม่ นำเด้อครับ ผมกะการเว้าการจากะสิ ติดๆขัดๆนิดนึงนะครับเพราะญ้อนเจ้าของก็ยังเว้าบ่ค่อยคล่องค่อยหยังนะครับ ก็สิพยายามนะครับอัดคลิปจั่งซี้ซุมื้อซุมื้อนะครับเนาะ คลิปที่ผ่านมาก็ มีคลิปมารีวิวคอกหมูนะครับ กิจการทางบ้านนะครับ บ่มีหยังมากครับ ก็ลาส่ำนี้ล่ะ <laughs> จบง่ายๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โอ้ยพ่อข้อย นี่นะ บ๊ายบายครับผมพี่น้องสวัสดีครับ